สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ1 ทุ่มตรงครับ 19 นาฬิกา19 กันยายน 2566 ครับ นำข่าวดีมาบอกพี่น้องอสม.ทั่วประเทศครับ เมื่อวานนี้ครับ ที่ Facebook หมอตีสาธิตปิตุเตชะซึ่งเป็น Facebook ของ อดีต รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลที่แล้วนะครับรัฐบาลชุดที่แล้วซึ่งนายสาธิตปิตุเตชะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงสาธารณสุขในรัฐบาลที่แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ได้ขึ้น Facebook วันที่ 18 กันยายน 66 ขึ้น Facebook ว่า confirm ค่าตอบแทนอสม. 2,000 ได้รับแจ้งทางไลน์จากท่านประธานอสม.ประเทศไทยจำรัสคำรอดดังนี้ อันนี้เป็นข้อความที่ นายจำรัสคำรอดประธานอสม.แห่งประเทศไทย ส่งมาให้ท่านทราบทางไลน์ว่า ท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมอบนโยบายให้พี่น้องอสม.เรื่องสวัสดิการอสม.จะดำเนินการตามที่ท่านอนุทินและท่านสาธิตทำไว้ทุกเรื่องจะไม่มีการตัดเรื่องสวัสดิการกับพี่น้องอสม.ครับ ขอขอบพระคุณท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วย สาธารณสุขที่ให้ความสำคัญอสม.ของประเทศไทยเราครับและเดินต่อ สิ่งที่ผมและท่านรมว.อนุทินทำไว้ครับ อันนี้ก็คือ ท่านหมอตีสาธิตปิตุเตชะนะครับ ก็โพสต์ว่าได้รับแจ้งจากประธานอสม.จำรัสคำรอดนะครับ และ หมอตีท่านก็ขอบคุณนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนปัจจุบันและนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขคนปัจจุบันที่ให้ความสำคัญของอสม.และเดินต่อสิ่งที่ท่าน อดีตรัฐมนตรีว่าการอนุทินทำไว้และท่านรัฐมนตรีช่วย สาธิตปิตุเตชะทำไว้นะครับ แล้วก็มีรูปภาพขึ้นทาง Facebook นี้ด้วยนะครับ เป็นรูปภาพนาย แพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนปัจจุบันได้ไปตรวจเยี่ยมราชการนะครับ ได้พบปะกับ ประธานอสม.แห่งประเทศไทย และ คณะอสม.และ สาธารณสุขจังหวัด นะครับ รู้สึกจะเป็นจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็ในวันดังกล่าว ท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วก็พูดกับพี่น้องอสม.ที่นั่นว่า สิ่งใดที่ รัฐบาลชุดเก่าทำไว้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูลทำไว้ รัฐมนตรีช่วย ปิตุ สาธิตปิตุเตชะทำไว้นะครับก็จะเดินสานต่อ สวัสดิการไม่ตัดนะครับ สำคัญที่สุดก็คือเรื่องค่าบริการอสม.นี่แหละครับ เดือนละ 2,000 บาท นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนปัจจุบัน จะสานต่ออย่างแน่นอนจะได้แน่นอนครับ 2,000 บาทครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ